วิธีการที่เราจะขอเงินซุปเปอร์คือ
เป็นวิธีที่คิดว่าน่าจะง่ายแล้วก็ทุกคนสามารถทำตามได้ ไม่ว่าเราจะถือวีซ่าทำงานวีซ่านักเรียนหรือว่าวีซ่าอะไรอยู่ก็ตาม ซึ่งปกติเงินในส่วนนี้นะคะ เราจะไม่สามารถเบิกเอาออกมาใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วเรามีการกลับไทยไปแล้วถาวร เราถึงจะสามารถขอเงินในส่วนนี้คืนกลับมาได้ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกับนะคะ วันนี้เนี่ยกับจะมาทำสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ Australia มาก่อน แล้วก็ตอนนี้มีแผนที่กำลังจะกลับไทยถาวร หรือว่าอาจจะกลับไทยมาแล้วถาวรนะคะ อย่างของกับเองเนี่ยกับอัปเดตนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือกับอยู่ออสด้วยวีซ่า work and holiday visa subclass 462 แล้วก็อยู่มาได้ประมาณแบบ1 ปีเต็ม จากนั้นก็กลับไทยมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยกับอยู่ไทยมาได้ประมาณแบบหลายเดือนมากๆแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยกับก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการที่เราจะขอเงินซุปเปอร์คือเป็นวิธีที่คิดว่าน่าจะง่ายแล้วก็ทุกคนสามารถทำตามได้นะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้เนี่ยกับพยายามจะแคปหน้าจอตอนที่ตัวเองทำแล้วก็จะมาสอนวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาพูดถึงในเรื่องของเงินซูเปอร์กันนะคะซูเปอร์ที่กับพูดถึงอยู่เนี่ยก็คือ superannuation นะคะ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเงินสะสมหลังเกษียณ ไม่ว่าเราจะถือวีซ่าทำงานวีซ่านักเรียนหรือว่าวีซ่าอะไรอยู่ก็ตาม แล้วเราทำงานที่เขามีการจ่ายเงินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าให้เปรียบเทียบกับของประเทศไทย ก็น่าจะเป็นแบบเงินประกันสังคม ที่เวลาเราทำงานบริษัทเนี่ยจะต้องมีการหักเงินส่วนหนึ่งของเงินเดือนนะคะ เอาไว้ยื่นให้กับประกันสังคม อันนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ว่าเงินซูเปอร์ของที่ Australia เนี่ย เวลาที่เราทำงานแล้วเราได้เงินมาใช่ไหมคะ ยอดรายได้ที่เราได้มาเนี่ย นายจ้างเขาจะมีการคิดบวกเพิ่ม 11% จากรายได้ของเราส่งให้กับกองทุนที่เราได้มีการสมัครเปิดลงทะเบียนเอาไว้ ซึ่งปกติเงินในส่วนนี้นะคะ เราจะไม่สามารถเบิกเอาออกมาใช้ได้ เงินนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีการเกษียณ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราถือวีซ่าทำงานชั่วคราว อย่างเช่น work and holiday visa วีซ่านักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วเรามีการกลับไทยไปแล้วถาวร เราถึงจะสามารถขอเงินในส่วนนี้คืนกลับมาได้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่สามารถกลับเข้าไปได้อีกนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคือเราต้องออกมาก่อน แล้วก็ 2 คือวีซ่าของเราจะต้องหมดอายุหรือว่าถูก cancel แล้วนะคะ โดยที่สถานะของวีซ่าของเราเนี่ยจะต้องไม่มีสถานะใดที่เหมือนกับมีการ active อยู่ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดเราถือวีซ่า work and holiday แล้วก็เรากำลังจะเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียน ช่วงระหว่างรอเปลี่ยนหรือว่าที่เราเรียกกันว่า bridging visa อยู่เนี่ย อันนี้ก็คือไม่ได้นะคะ คือสถานะของการถือวีซ่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องไม่ active แล้วก็ 3 นะคะที่สำคัญคือเราจะต้องไม่ได้เป็น citizens ของ Australia หรือว่านิวซีแลนด์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนพิมพ์ตามนี้ได้เลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ gov.au หน้านี้เนี่ยก็คือเป็นในส่วนของ government นะคะ ทีนี้เนี่ยเราคลิกอันแรกได้เลยค่ะ ที่เขียนว่า individuals and families พอเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ หน้านี้เนี่ยจะมีรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะ การจ้างงาน tax file number ให้ทุกคนเลื่อนลงมาเจออันนี้ค่ะ จะเขียนว่า super for individuals จากนั้นนะคะจะมี 2 หัวข้อแยกออกมาให้เราคลิกคำว่า super เขาก็จะมีอธิบายว่าเงิน super คืออะไร กองทุน super จะต้องเลือกยังไงนะคะ แต่ว่าให้เราเลือกอันที่เขียนว่า temporary residence and superannuation ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกอันขวามือค่ะ ที่เขียนว่า departing Australia superannuation payment เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า if you are a temporary resident of Australia นะคะ อันนี้เนี่ยเป็น how to claim your superannuation when you leave ก็คือออกไปจาก Australia แล้ว ทีนี้เนี่ยให้ทุกคนหาหัวข้อที่เขียนว่า locating your super ค่ะ แล้วก็มันจะมีอันนี้นะคะเป็นลิงก์ DASP Online Application System ให้คลิกเข้าไปที่อันนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบฟอร์มที่ให้เรากรอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับการยื่นขอคืนเงินซุปเปอร์ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปกรอกข้อมูลกันนะคะ เรามาดูกันในส่วนนี้ก่อนค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเออนายจ้างเก็บเงินเข้าไปในกองทุนให้เราแล้ว แล้วพอเรากลับประเทศเราจะได้รับเงินก้อนทั้งหมดในกองทุนนั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ค่ะ คือทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการหัก tax อีกทีหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลในตารางนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็น DASP tax rate นะคะ จะเห็นว่าเขาแยกออกเป็น 2 ช่อง ช่องแรกเนี่ยก็คือเป็น tax rate ปกตินะคะสำหรับคนที่ถือวีซ่าทั่วๆไป ส่วนช่องที่2เนี่ยก็คือเป็นช่องของคนที่ถือวีซ่า work and holiday นะคะ ไม่ว่าจะเป็น subclass 417 หรือว่า subclass 462 รวมถึงคนที่เคยถือ work and holiday แล้วก็ตอนนี้กำลัง bridging visa อยู่ด้วย ก็จะอยู่ในประเภทของWHM tax rate ค่ะ จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยเขาจะมีการหักไปทั้งหมด 65%ของเงินสะสมที่เราสะสมอยู่ ก็คือหักไปแบบเยอะมากๆ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะจะเป็นหน้าที่เราจะต้องมีการกรอกข้อมูลเพื่อทำการยื่นขอคืนเงินซุปเปอร์กำแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมีการอ่านให้ละเอียด แล้วก็มีการตรวจทานทุกครั้งนะคะ ให้ข้อมูลของตัวเองเนี่ยถูกต้องมากที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้เงินที่เราได้เนี่ยล่าช้าหรือว่าเขาไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเช็คข้อมูลให้ดีๆนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของหน้าแรกนะคะ เขาจะมีการบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยว่า how to apply เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งเขาก็มีแจ้งเราด้วยว่าเขาจะมีการขอข้อมูลเราในส่วนของชื่อข้อมูลวันเดือนปีเกิด แล้วก็เป็น personal details ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือเลข tax file number ค่ะ ที่เราใช้ในการทำงาน แล้วก็ข้อมูลบัญชีซูเปอร์ที่เราถืออยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีมากกว่า 1 บัญชีเนี่ยก็เตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือเป็นสลิปรายได้ค่ะ จริงๆเนี่ยสลิปตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้ยื่นนะคะ เขาไม่ได้มีการให้เราขอแนบไฟล์เอกสารอะไรทั้งสิ้น แต่ว่ากับให้ทุกคนเตรียมเอาไว้ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาไว้เช็คข้อมูลนายจ้าง แล้วก็เอาไว้เช็คในเรื่องของวันที่ทำงาน แล้วก็รายละเอียดในเรื่องของเงินทั้งหมด หน้าถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นเรื่องของ privacy information ทุกคนสามารถคลิก next ไปหน้าถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมาในส่วนของ personal declaration เขาจะมีการถามว่าอันนี้เนี่ยเรา ทำให้ตัวเองใช่ไหม ไม่ได้ทำให้คนอื่นใช่ไหม ถ้าเกิดว่าทุกคนทำให้ตัวเองนะคะ ก็ตอบ yes ได้เลยค่ะ ในส่วนของข้อมูลแรกที่เราต้องกรอกนะคะ เป็นในเรื่องของ personal details ค่ะ ช่องแรกนะคะให้ทุกคนกรอก tax file number ของตัวเอง แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็กรอกนามสกุล ชื่อจริง วันเดือนปีเกิด แล้วก็ passport number ค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้านี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะคะ แค่เป็นการยืนยันข้อมูลเฉยๆ ให้คลิก next ถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการกรอกข้อมูลในส่วนของ contact details หรือว่าข้อมูลในเรื่องของการติดต่อ อันนี้เนี่ยให้ใส่ email address แล้วก็ contact phone เนี่ยเป็นเบอร์ที่อยู่ที่ไทยนะคะ ในส่วนของ postal address เขาจะเขียนว่าเป็นที่อยู่ปัจจุบันที่ไม่ใช่อยู่ใน Australia ก็คือกรอกเป็นที่อยู่ที่ประเทศไทย ทุกอย่างกรอกเป็นภาษาอังกฤษให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะก็คือเป็นที่อยู่ล่าสุดของเราที่อยู่ที่ Australia ค่ะ ต่อมา previous Australian postal address อันนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกรอกก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีหลายที่อยู่หรือว่าย้ายที่อยู่บ่อยในออสเนี่ยกรอกไปได้นะคะ ไม่ได้มีส่วนที่จะต้องกังวลอะไร อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของช่องทางในการที่จะให้ government เนี่ยโอนเงินคืนให้เรานะคะ จะมีทั้งหมด 3 ตัวเลือก อันแรกเนี่ยก็คือเป็นการโอนเงินคืนผ่านทางบัญชีธนาคารที่ออสนะคะ ก็คือกรณีที่เรากลับไทยมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้มีการปิดบัญชีที่เราใช้อยู่ที่ออส วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่กับแนะนำแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นช่องทางที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายที่สุดเลยค่ะ อันที่ 2 ต่อมานะคะก็คือในส่วนของเช็คแล้วก็อันที่ 3 นะคะก็คือเป็นการโอนเงินจากที่ออสมาให้ที่แบงค์ที่ไทย เท่าที่กับรู้มาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นเช็คนะคะ ก็คือเขาก็จะมีการส่งไปรษณีย์มาให้เรานะคะแล้วเราก็เอาไปขึ้นเงินที่ธนาคาร ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ 3 นะคะ ก็คือโอนเงินผ่านธนาคาร เขาก็จะมีการโอนเงินมาให้นะคะ ผ่านบัญชีธนาคารที่เราให้ข้อมูลเอาไว้ แต่ว่าทางนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีในส่วนของเรื่อง currency นะคะ เรื่องของค่าเงินในแต่ละช่วงที่มันจะแตกต่างกันไม่เท่ากัน ถ้าอย่างเป็นช่วงนี้เนี่ยค่าเงินจะค่อนข้างต่ำมากๆ ก็อย่างที่รู้กันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีธนาคารที่ออสอยู่ก็แนะนำช่องทางแรกดีที่สุดค่ะ ส่วนตัวกับเองกับเลือกช่องทางแรกเหมือนกันนะคะ ข้อมูลที่เราจะต้องกรอกเนี่ยก็คือจะมี BSB code account number แล้วก็ account name ค่ะ ต่อมาหน้านี้เนี่ยเป็นในส่วนของ visa information นะคะ เขาจะมีการตรวจสอบแล้วก็มีการแนะนำขึ้นมาให้เราเลยว่าโอเคเราถือวีซ่า work and holiday visa อยู่ถูกต้องใช่ไหม แล้วก็ให้เราติ๊กอันนี้นะคะ save my details สำหรับกลับมาแก้ไขข้อมูลต่อได้ ในส่วนถัดมานะคะ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราจะต้องกรอกข้อมูลเกี่ยวกับซูเปอร์ที่เราถืออยู่ อย่างอันนี้นะคะก็คือกับได้มีการกรอกข้อมูลเอาไว้แล้ว ซึ่งกองทุนที่กับถืออยู่นะคะ ก็คือเป็นของ Australian Retirement Trust อันนี้เนี่ยข้อมูลในส่วนของเลข ABN ต่างๆ อยู่ในหน้าเว็บไซต์นั้นๆเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ถือกองทุนเดียวกับอยู่เนี่ยให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน มันจะมีเขียนเลยว่า อันนี้เนี่ยเลข ABN อะไรเราถือกองทุน number อะไรนะคะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าในส่วนนี้เนี่ยเขาจะมีให้เรากรอกข้อมูลค่อนข้างละเอียด อันนี้เนี่ยของกับเองกับไม่ได้กรอกครบทุกช่องนะคะ ขอแค่เรากรอกข้อมูลในส่วนของชื่อกองทุนเลข ABN แล้วก็สามารถบอกได้ว่าอันนี้เนี่ย product name คืออะไร อย่าง product name ของกองทุนที่กับถืออยู่เนี่ยก็คือเป็น Super Savings Employer Name นะคะ ก็คือกรอกเป็นชื่อบริษัทงานที่เราทำอยู่ที่หัวสลิปนะคะ เขาจะมีบอกว่าชื่อบริษัทที่ทำจ่ายให้เราคือชื่อบริษัทอะไรที่อยู่ที่ไหน ต่อมานะคะ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีมากกว่า1 Super ให้ทุกคนคลิกที่ add application ค่ะ กรอกข้อมูลอีกซูเปอร์หนึ่งลงไปได้เลย เสร็จแล้วนะคะ พอเราคลิก finish เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้รับอีเมลอันนึงเข้ามาในระบบ เขาก็จะมีการบอกว่าโอเค ตอนนี้เราได้รับแอปพลิเคชันของคุณแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ให้เราอ่ะคลิกล็อกอินเข้าไปในระบบอีกครั้งหนึ่งตามลิงก์ที่เขาส่งมาให้ในอีเมล เขาจะถามว่าคุณออกไปจาก Australia ถาวรจริง ๆ แล้วหรือยัง ให้เราตอบว่า yes นะคะ ทีนี้นะวันที่กับทำรายการแล้วก็ได้มีการยื่นข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือต้นเดือนมกราคม ส่วนตอนที่เงินเข้าบัญชีเนี่ย เงินเข้าบัญชีกลางเดือนกุมภาพันธ์ใช้เวลาประมาณแบบเดือนนิดๆ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาข้อมูล ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย